ล่าสุดนะครับคุณกานต์วิภากรเมียของพี่เสกโลโซศาลนัดฟังคำสั่งของศาลฎีกาปรากฏเธอไม่ไปศาลครับอ้าวจะโดนจับอีกรอบไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรโอ้โหทำไมครอบครัวของร็อกเกอร์ดังพี่เสกโลโซนี่เป็นข่าวไม่ใช่ข่าวดีนะเป็นข่าวเรื่องในครอบครัวได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะอย่างล่าสุดของล่าสุดครับเป็นข่าวอีกแล้วทีนี้เรื่องเดิมเนี่ยความเดิมยังไม่หายไอ้ความเดิมที่มีปัญหากับลูกชายลูกสาวแฟนลูกชายยังไม่หายคดีค้างเก่าของตัวเองครับจำกันได้ไหมครับก่อนหน้านี้คุณกานต์เนี่ยไปไลฟ์สดแล้วไปด่าคุณอีฟแม็กซิมเมียอีกคนของพี่เสกในตอนนั้นนะในตอนนั้นแล้วก็เป็นเมียที่จดทะเบียนสมรสด้วยไปด่าไปไลฟ์สดเขาโอ้โหใช้คำพูดหยาบคายประมาณว่าไปกล่าวหาว่าเธอเนี่ยเป็นสาวขายบริการเลยนะในไลฟ์เนี่ยปรากฏว่าศาลชั้นต้นครับลงโทษจำคุกลงโทษว่าผิดอุทธรณ์ลงโทษจำคุกพอลงโทษเหมือนกันแต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญานะก็มีการยื่นต่อศาลฎีกาและในการยื่นต่อศาลฎีกานั้นเนี่ยเธอก็ต้องมาฟังคำสั่งแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาครับเธอหกล้มตอนที่ลงจากบ้านไหลไปกระแทกบันไดไหลหลุดก็แน่นอนแหละครับพอเกิดปัญหาดราม่าแบบนี้ขึ้นมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้อยากเห็นนะเอาเรื่องเก่าก่อนล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดเฮ้ยคุณแม่กานต์คุณกานต์เนี่ยออกมาขอโทษลูกชายแล้วเว้ยล่าสุดนะครับเธอโพสต์ภาพยกมือไหว้ขอโทษที่ไม่ดีตามด้วยภาพของขวัญที่เตรียมไว้ให้ลูกๆทั้งเสือทั้งกวางแฟนๆพากันมาคอมเมนต์ให้กำลังใจมันคงยังไม่จบนะครับสำหรับเรื่องราวในครอบครัวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซที่เริ่มจากกรณีแฟนของลูกชายแฟนสาวเนี่ยมีปัญหากับแม่ผัวว่าง่ายๆเลยล่าสุดนะคุณกานต์วิภากรออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพยกมือไหว้พร้อมข้อความฉันผิดเองขอโทษที่วันนี้ดีไม่พอสร้างประเด็นดราม่าผ่านทาง IG อย่างล้นหลามเลยนะครับแต่แน่นอนครับว่าหลายๆคนก็มองว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นการสร้างกระแสเป็นการปลุกปั่นดราม่าเพื่อให้คนตามข่าวเธอเยอะๆหรือเปล่าครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับในแวดวงสื่อในวงการบันเทิงเนี่ยคำว่าบันเทิงสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่เรื่องจริงคำว่าบันเทิงเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคนมีคนรู้จักเยอะๆคุณสามารถที่จะไปรับงานโฆษณารับงานอีเวนต์ได้ในราคาที่แพงขึ้นเลยมีคนตั้งคำถามบ่อยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการสร้างกระแสไหมแต่ถ้าถามผมนะถ้าเราเป็นชาวบ้านเราคงไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวของเราแต่ถ้าเราเป็นคนในวงการบันเทิงมันย่อมเป็นเรื่องปกติที่คนจะต้องรู้ยันแหมไซส์กางเกงในยังต้องเปิดเผยเลยคิดดูสิสำหรับดาราบางคนนะแหมฟังแล้วเครียดจังเลยนะวันนี้นะครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์ D-Nite นะครับเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับช่วยในการนอนหลับนะครับมีส่วนผสมของ L-Theanine เข้มข้นออกฤทธิ์คล้ายกัญชงแต่ไม่ใช่สารเสพติดเหมาะสำหรับวัยทำงานใครนอนน้อยนอนไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มทานก่อนนอนตื่นมามีความสดชื่นผ่อนคลายสมองปลอดโปร่งนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตาม 7-Eleven ชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือสั่งผ่านทาง Line แอดพิมพ์ @D-Night นะครับถ้าบอกว่ามาจากของทนายคู่ใจจะมีส่วนลดให้เป็นพิเศษด้วยและแน่นอนครับว่าประเด็นดราม่าต่างๆของครอบครัวนี้นะครับก็เป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากครับยิ่งดังเคยครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมผู้ฟังผมไปเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องลับมากเลยนะยิ่งดังยิ่งด่าเนี่ย ดาราบางคนชอบนะ คือคนยิ่งรู้จักเยอะ ยิ่งมีงานเยอะ นี่คือวงการบันเทิงครับ เรื่องในครอบครัวเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าถามเราในฐานะที่เราให้คำปรึกษากฎหมาย มีคนมาปรึกษาเราแต่ละปีเนี่ยหลายหมื่นเคส หลายหมื่นเคสเนี่ย และในทุกๆ สัปดาห์เรื่องครอบครัวเป็นหนึ่งในนั้นครับที่คนถามกันบ่อย ผมมักจะบอกเสมอ และจะเตือนสติเสมอนะ เวลาที่มันมีเรื่องในครอบครัวเนี่ย คุณอย่าไปโพสต์ลงโซเชียล คุณอย่าไปป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าบ้านฉันมีปัญหา เพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายน่ะคนที่ถูกด่าถูกด้อยค่ามันก็คือครอบครัวของคุณทั้งหมด ซึ่งรวมถึงตัวคุณเองด้วย เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัว คุณต้องคุยกันเองในบ้านเงียบๆบางคนอาจจะบอกสร้างภาพหรือเปล่าครอบครัวแตกแยกแต่ทำภาพดูดีเหลือเกินใช่ครับ วิธีการในการแก้ปัญหาแบบนั้นดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ครอบครัวที่มีลูกและลูกกำลังโตมาเนี่ยคงไม่อยากให้รอยแผลที่พ่อแม่ทะเลาะกับลูกอยู่ตราตรึงใจ เวลาที่คน search Google search ทางอินเทอร์เน็ตมันขึ้นมาหมดเลยบางครั้งเนี่ยเด็กๆ มักจะอายได้นะครับเห็นส่วนตัวผมนะครับเวลาที่เกิดดราม่าขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะของครอบครัวพี่เสกเนี่ยบอกเลยว่าไม่จบหรอกเดี๋ยวก็มีอีกคือตอนแรกอ่ะเห็นมีเรื่องกับคุณอีฟแม็กซิมอ่ะผมนึกว่าจะจบแล้วก็ไม่จบ แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอกระแสเรื่องเงียบๆพี่เสกโลโซเราอาจจะไปทำอะไรพิสดารอีกก็ได้นะทีนี้เราไม่ได้ว่านะด้วยความที่คนไทยอยากเผือกเข้าใจไหมอยากเผือกอยากรู้และครอบครัวนี้ก็ชอบมีอะไรให้คนไทยตามเสมอๆเลยอ่ะแน่นอนแล้วครับเป็นหนึ่งในแฟนเพจ Facebook ที่คนตามเยอะคนหนึ่งและช่อง YouTube คนเล่นเรื่องนี้คนก็ตามเยอะอีกคนหนึ่งเพราะงั้นไม่มีทางจบแน่นอน แต่ปัญหาคดีความระหว่างแม่กับลูกเนี่ยถามว่าจะจบยังไงจากประสบการณ์ของเรานะฮะเราต้องบอกอย่างหนึ่งว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยในคดีครอบครัวโดยเฉพาะแม่กับลูกเนี่ยร้อยไม่ถึง 100%หรอกอ่ะ 99% ก็ได้อ่ะเผื่อไว้สัก 1%มักจะจบได้ มักจะไกล่เกลี่ยได้ มักจะไหว้กราบเท้า ขอพรคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วจบเรื่องกันในศาลหรืออาจจะจบนอกศาลก็ได้พอถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยไอ้คนที่ไปยุให้เขาเป็นความกันเนี่ยระวังนะระวังนะระวังนะเดี๋ยวเขาจะมาเล่นเอานะยังไงก็ตามนะครับต่อให้จะมีคนบอกว่าคุณกานต์เป็นคนดีไม่ดีหรือว่ามองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ดียังไงก็ตามในสายตาสังคมไทยยังมองว่าแม่คือคนที่ถูกเสมอจำไว้เลยนะครับผมพูดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะไม่ว่าจะมองยังไงมันคือความขัดแย้งในครอบครัวคุณจะพอใจไม่พอใจแม่คนนี้คุณเปลี่ยนเมียได้แต่คุณเปลี่ยนแม่ไม่ได้นะฟังเอาไว้เลยนะครับอยากบอกเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับสำหรับดราม่าเรื่องดังกล่าวนี้นะครับที่จะไม่มีวันหยุดไม่มีวันจบเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาคล้ายๆกับครอบครัวพี่เสกดูไว้แล้วต้องเป็นความรู้ดูไว้แล้วต้องหาแนวทางแก้ปัญหาได้ถ้าเจอปัญหาลักษณะแบบนี้อย่างแรกเลยนะครับอย่าเอาไปป่าวประกาศให้โลกรู้คุยกันเงียบๆต่อให้มันเครียดก็ไปหาเพื่อนระบายให้ฟังถ้าเพื่อนไม่มีก็โทรมาปรึกษาที่ทนายคู่ใจก็ได้ครับ 0924533393 แต่ถ้าเครียดหนักแนะนำจิตแพทย์ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ